สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาทำโมเดลแจกไฟแช็กนะครับ นี่ครับผม <coughs> โอ้เอฟเฟกต์นะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีไฟแช็กใช้แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับผม เดี๋ยวมาทำรถฮาร์เลย์กันครับ ไปชมวิธีเลยครับผม เอาครับเพื่อนๆก็เตะชิ้นส่วนทุกอย่างออกมาทุกชิ้นเลยนะครับ ครับแล้วก็มาประกอบตัวถังนะครับ เพื่อนๆทำแต้มในลักษณะแต้มภาพเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับผมหลังจากประกอบเสร็จก็เตะส่วนตั้งแน่ออกก่อนนะครับ เพื่ออย่ามาตัดตัวที่ใส่ล้อออกครับ ตัดในลักษณะนี้เลยนะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็มาประกอบทำความครับ เพื่อนๆสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวที่มีรูนะครับ เอาไว้ตั้งแน่นะครับ ประมาณนี้ลักษณะนี้เลยเพื่อนๆครับผมหลังจากนั้นก็เพื่อนๆมาตัด เพื่อได้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นล้อส่วนตั้งแน่มันนะครับ ตอนตัดนี่ก็เด็กๆระมัดระวังนะครับผม การใช้มีดการใช้ไฟนะครับ คือตัดในลักษณะตามที่ผมนี่เลยนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับก็เจาะรูตรงกลางนี่แหละครับผม เพื่อนๆเห็นก้านขาวๆก่อนครับ เจาะให้ได้ประมาณก้านซุกได้นะครับ2รูแล้วครับผม ขั้นตอนนี้เรามาระวังไฟด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาก้านสีขาวซุกเข้าไปแล้วครับเพื่อน แล้วก็เอาสปริงเอาอุปกรณ์ที่เราเตะนะครับ ตกแต่งตามใจชอบเลยครับ นี่จะเป็นสูตรของผมนะครับผมจะแต่งประมาณนี้นะครับผม เป็นโชคนะครับ โชคตั้งหน้าครับผมนี่ก็ซุกที่หูน้อยๆที่อยู่ทางหน้าเนี่ยนะครับ ซุกทะลุเข้าไปแล้วครับ มันจะแน่นหน่อยนะครับผม เพื่อนๆก็เอาเข็มเอาอย่างญาติก่อนก็ได้ครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ปั๊บ
อืม
งดงามครับผม
มันต้องขยะเออไปเหรอกับ
ส่วนล้อหน้าครับ
แรงจะใส่
แล้วก็ประกอบเข้าแล้วครับผม ครับผม เรียบร้อยครับรถแต่ละคนครับ โชว์ของท่านมาริโอก่อนครับ อันนี้รถอย่างคุณมาริโอ
รถชอปเปอร์ครับ
หนึ่งคันผ่านไปครับ ของคุณมาริโอครับผม อันนี้รถท่านบอลครับอันนี้รถนะครับเกิดมาผมกับโปรเกอร์หันเนอะ
โอ้การตั้ง
อะไรนะดูดูโอ้โห อันนี้อะไรนะมีโชคเดียว
นั่น รถโชคเดียว
รถอะไรอย่างมาเลย
รถพ่วงข้าง นอกจากเห็นเดี๋ยวแอน
เอาเลย
ก็สมดุลแล้วหนังก่อน
โอเคครับผม งานที่สุดในสามคันนี้แล้วครับ ดู ของแต่งครบครับผม
นี่เจอรถนรก
นี่
นี่
เดี๋ยวโชว์แล้วครับผม เอาครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม